าดได้ฟาดนางเอกหน้าใสาตอกโรคจิตคืนแบบจุกๆยิ่งโตยิ่งสวยและเป็นอีกหนึ่งคนที่หนุ่มๆทั่วประเทศข้างใครสำหรับสาวฮอตสเปกชายไทยอย่างมินนี่พัทธิราพิทยากรยิ่งช่วงนี้ถ้ามีใครติดตามอินสตาแกรมของเจ้าตัวก็จะเห็นได้ว่าสาวมินนี่ลงรูปโชว์แซบปล่อยในขนาดเดียวกันก็มีพวกโรคจิตเองก็ได้เข้ามาคุกคามเธอมากขึ้นเช่นกัน โดยมินนี่เผยว่ามักจะเจอพวกโรคจิตที่เข้ามาคุกคามในโซเชียลและมักจะส่งรูปโปะของตนมาให้ดูเรื่อยๆแต่ตัวเธอเองก็เลือกที่จะมองข้ามมากกว่าหากไปให้ความสำคัญพวกคนเหล่านั้นก็จะได้ใจแต่หากเจอเคสที่คุกคามหนักจริง,รงๆเจ้าตัวก็สวนกลับไปว่าได้แค่นี้เองหรอเล่นเอาโรคจิตหน้าม้วนเสือกับบ้านแทบไม่ทันส่วนเรื่องการแต่งตัวเธอบอกว่า คนเราสามารถแต่งตัวแบบไหนก็ได้มันคือเรื่องของตนเองความหื่นกาม,มันเป็นเรื่องของเขาซึ่งก็ไม่ควรมาทำกับแบบนั้นกับเรา